เรียนคุณเหมาหัว ประธานหัตถกรรมชนเผ่า คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน และท่านผู้มีเกียรติท่านผู้ชมทุกคน กระผมนายวิชัยแซ่ย่าง มาจากหมู่บ้านศพเป็ด อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน เรียนจบการศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ คณะศิลปนาฏดุริยางค์ ถอเหยจอไตหมอหัว เทียจอเจ้านอเจ้าอัว เงาชงเนี่ยจีกเตลิงจาจะพุ่งยุชดากูมัวลุงเบหูเฮเตียสุสัญญากูต้นแต่ลูกยอซุปเปสิงนานตัวกูหนกกันเดเตียยันแต่ลูกเชกันเดวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กูว่าเทียจีเชียให้เตียนี่อย่าป้าเชิงกากูเทียอย่าเน่รู้เทียชัวจะกูกูอย่าตุตู้ตัวแดงเต๋อไม่เลขอีไม่เลขอีสนอกาไม่เลขอีเด้อปวดฉันดาว
À, chân giờ tu rau o nè.
กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับผม ผมนายสรันแซ่ย่าง มาจากบ้าน สี่สิบสี่ ผมตอนนี้ผมอายุ ยี่สิบ ผมถือหมายเลขสองนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลล้านนาตากครับผมย้อนลงชั่วเล่งชั่วตูจอลู่จอหมีจอยาวชั่วเล่งชั่วตูแล้วกูลูกไปโฮกูเส่งย่างกูย่อลู่หอบเปล่าจบเปล่าตัวกูม่วนนุ่นยงในเก่าชงกูตัวแต่ดาวอ้อกูกันดาวโจหูลูกมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากอวชังดาว
À, tuần rồi giờ tôi rau bê nè.
เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านกระผมนายสุวกินละรุ่งเรืองกุล ตอนนี้มีอายุ สิบเจ็ด ปี ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนบพิทยาคม น้องจองไปจอคณะกรรมการเจ้าหญิงสีคือที่จาผู้เสียดาว กูรู้ไหมฮูจองสิงว่าตัวเป็นลูกจอน้องเต้าตัว กูจีลุงไปฮูเยี่ยหัวสิงสิงว่า กูเหนียวเบหมายแต่ชินอกูมันนุ่นยูก็ชาชอง กูต้าต่อกันนั้นได้รู้เชกันได้ นำบทพิทยาคมอำเภอวังเจ้ารู้เสียงต่าง กูสังอากูน้อยกูจีว่ายออบตวิทุนเป็นตำเต้า กูก็ถอว่าจันดาวว่านี่ไฟจัดแต่รุ่งงานเนาะจอไปจนรัวเราตัวชี้เส่งโอเคเราเจโอเคจนน้องเนาะ กูก็ว่าที่จะเชื่อเตีย ไปจงจีคือที่นี่จ้าคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญอย่าไปสังอากูจงหมายเลขเป้เนาะถอจันดาว
À, tuần rồi giờ tôi rau plau nè.
เรียนคณะกรรมการและพี่น้องทุกท่าน ผมนายนิพัฒน์ ลีพิพัฒนกุล ตอนนี้ผมอายุ สิบแปด ปี ผมศึกษาอยู่ที่โรงเรียน โรงเรียนป่าไม้อุทิศสี่ ตอนนี้อยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สาขาไฟฟ้ากำลัง ก็ผม ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ได้เข้าร่วมประกวด เอ่อ ขอบคุณครับ เต๋อให้รู้ไทยจีชัวกล้องรอกู้ภาษามงอยู่กู้โอเคฮะเจ๊ nhớ rằng ý chồng cử sĩ ý chồng nhiệt tí ui โทษครับมีหลุดมีหลุด มุกเฉยๆโอเคจริงจังแล้วครับ Nhớ rằng ý chồng cử tí chính cho sở đời cú mua lung bê hùa tiề chu sinh lì cú sở kế tuôn tờ lúc rõ chiแต่ชินอกูต่อกันเนอตัวเขาโรงเรียนโรงเรียนป่าไม้ที่สี่ แต่ชินอย้อนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เอ่อกู ตัวชั้นการเด็กกูตัวเข่งนอมุลุงเบหัวเดีย เจสิงลี กูว่าเจเช่เดียเน่ชัวลิสุตัวเยอะเซิบเยอะเซิงตากูฮะกูตัวเด่นเด้อหมายเลขเล่า โอ้เจ้าต้อง
เช็ดเช็ด nhớ rong cho nên lao mỏ phùa cho chẳng chữ cho cái tiếng linh trang cho lấy số tù cú hoa tánh sảnh mùa cú tu tu tua lại giáo chư cú mua nông nhiều hoa cầu gì sông cú tánh tỏ cả đời cho đời lúc chế cờ โรงเรียนป่าไม้อุทิศสี่ cú sở kế tôi cho đời lúc giò chi ba bồ là giờ lúc giò cậu o tuổi sang khang của tôi ờ cú nà cú ý cú ý lúc bê hoa ta chú sử sảnh mùa cú nà lúc bê hoa ta giáo sảnh mùa cú giờ ít tu tu mì mìเลยกว่า กูtu đời nó mà chỉ mì à cú nơ cái từ nhà cú hai lúc cú lo bắt sang khang cú hai nơ. กราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมชื่อนายธงชัยมังกรอัศวะกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนป่าไม้อุทิศสี่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกสาขาช่างไฟฟ้า ผมยินดีเป็นอย่างมากที่ได้มาเข้าประกวด การแข่งขันแมนแฟชั่นม้งเหม่าฝั่วนี้ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้มางานในวันนี้ ขอบคุณครับ
Hello. Hello everyone. My name is Sai Wong Sai Ma. My nickname is Sai. My father is Tong Li Sai Ma. My mother is Mai. I come from Ban Pa Kha Kao. I'm studying in Phibun Songkhram Rajabhat University, Phitsanulok Province. I'm twenty-one years old. ขอให้จูแม่อีจงที่เราเน่งหาจงก็นอกจากว่าสุดเลยหาเนี่ยจงจูอีจงนั่นจะคือที่ในจางก็หมวนจงนูพงยืสุดเลยกูลุ่มเบหัวใส่เสียงมัวกูใช้เกตัวเป็นรู้จอปากขาเก่าตัวแต่ชินัวกูหาจิงกันตายจะต่อรู้จิกันตายมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามต่อรู้แสงพิษณุโลกแต่ชินัวกูมวนนุ่นยงย้อนในเก่าอีชงชงเราตั้งเลยชงช้าตัวกูหวังให้จะช้าตามแม่จอน่าจะกินจางสุดท้ายอยู่อันจะจุเก๋นอกกันยงอ่าจูนู้จะจอช้าขืนเนี่ยคือกูสองดูหล่อซ้อนนอกกันดูขืนสายคือตู้ฮะแน่อ่าอยู่เล่หล่อทอกว่าเจ้าละวันที่อีจะรู้ว่าตั้งแต่เนาะทอยอแม่รู้ว่าเนี่ยจูตู้ตู้ตู้จงเจ้าแต่ได้เจ้าไปยอกูสายเสียงมัวว่าช่องดาว
À, chân rồi yo tu rau hàng nữa.
Nhớ rong cho là chỉ cái tiếng trang sụt lờ cú do na vinh sảnh quang cú sở kế tuân đại lúc giò ban bảo hoài sảnh tản tua ta xin nó cú cả đại nhất trong trang lúc triển đời มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาวิชาเคมีกูสู้เก๋เก่ายอกับมุ้ยดูซื้อฟื้นคันเดอยอตามไม่รู้หันหยากูกูทอไม่เล่นเล่นชาร์จเล่นจือห้ามไม่สุดเลยป้าสังกังกูเขาเกยเนาะกูทอว่าจีชอบฝกก็หมดจะไม่สุดเลย Hello, my name is Navin Sengwang. I come from Ban Pa Wai. I am studying uh, at Rajabhat Kamphaeng Phet University. Thank you.
Tuần dưới tôi rõ gì?
ขอให้จูไปตูเหมาหัวฮาไปตูนำวิรชัยฮาจอไปจอคณะกรรมการคือตัวจะจือไปจอแมนแฟชั่นทเวนตี้แอนทเวนตี้กูยอย่างตัวมุนยัวเสียงย่างต้นแต่ยอเปล่าตัวกูมันยงยอเก่าจั่วทรงตูป้านช่างการกูตัวยอร้านวิทยวัฒน์เสียงน่านตัว สวัสดีครับผมนายวรวิทย์แซ่ย่างมาจากบ้านเจริญมิตรหมู่ที่แปดหรือบ้านสี่นะครับปัจจุบันอายุสิบเก้าตอนนี้กำลังรับออกแบบชุดวงแฟชั่นประยุกต์ผู้สนับสนุนร้านวิทยวัฒน์แสงจังหวัดน่านขอบคุณครับ
Good morning. My name is Pisanu Suthipunmat. My nickname is Kai. I come from Ban Mai Konong Yai. I am working at Phra Pin Klao Hospital, Naval Medical Department in Bangkok. Thank you very much. Nhớ dông cho cho nó cho ua nà chữ phong dư sở trời. Cú lúng bê hồ cài sảnh mùa. Cú tua bê lũ giò mê cổng lo tua. Ta sư nó cũng ta tỏ ua nủ nhớ đờiกรุงเทพมหานคร đời lúc โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าโรงแพทย์ทหารเรือ จงเหล่าชาวไหลชงช้าตัวตัว ท้อกลัวแม่จอหน้าจอถือมัวหญ้ามัวกูมัวตูมัวชายยอมแม่หญ้าตู้กายแม่ปังเชิงกลางใบจั่วหา ว่าจำดาว
À, tuần dưới tôi rõ cao.
Test test test.
Nhớ dùng chùaพี่เหมาฟัวฮาคณะกรรมการชวนเล่งชัวตูจูนเดอจอนาจิกุตี้ในจางชวนเล่งชัวตู กูลุ่มเบฮูตาช่อเส่งว่างกูมัวนุ่นยงยอเกาหยีชง กูเสือเกตตั้งแต่รู้ยอชิบาโบเรารู้ยอกับออตัว กูตั้งแต่กันเดอยันเดอโรงเรียนป่าไม้อุทิศสี่ ตัวสงานกูตัวยอนางสาววิรยาแซ่หวาน ชงเราต่างชงช้าตัวเท่ากว่าเจ้าหน้าที่กุตี้ในจางชวนเล่งชัวตูนอกกลางย้อชง ขือเต้ทกเตาเนี่ยขือล่าทกเตากู ยอเล่นดึงหยาจูกูหรอปังเชิงกลางกูฮะกูโยตูตู้ตัวไหลยาวเก่า สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและพี่หมอฟัวและคณะกรรมการทุกท่าน กับผมนายสาธิตแซ่ว่าง อายุ สิบแปด ปีมาจากหมู่บ้านชิบะโบกำลังเรียนอยู่โรงเรียนป่าไม้อุทิศสี่ ระดับชั้นม หก สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง หากใครรักผมชอบผมก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
ทดสอบ Nhớ rong choท่านคณะกรรมการให้จงนาจีกุตีนึกจามงชเลง กูมลุงเบหัวตานูเจงเสียงท่อ มนยงก่อสร้างช่องต่อต่อกันเดมอจีเดรู้โรงเรียนนาบทพิทยาคมจังหวัดตาก กูต้นเดรู้บ้านนาบทตัว เรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมนายธีรยุทธเท้าแสงเจริญ อายุ สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นม ห้า ที่โรงเรียนนาบทพิทยาคมจังหวัดตาก ผมมาจากบ้านนาบท วันนี้ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้เข้าร่วมแข่งขันแมนแฟชั่นในงานแสดงสินค้าม้งเหม่าฟัว ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเราชนเผ่าม้งจะได้มาเลือกซื้อสินค้าต่างๆมากมาย และเป็นการอุดหนุนสินค้าของพวกเราเอง ผมในนามตัวแทนของเยาวชนม้งคนรุ่นใหม่ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี และผู้สนับสนุนทุกๆท่าน ที่ได้จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมา เพื่อให้พวกผมได้มีเวทีแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผม นูเจงเสียงท่อหมายเลข สิบเอ็ด ด้วยนะครับ โอเจ้าดาว
À, จนจะยาตุเราก็
Nyob zoo ท่านคณะกรรมการ thiab niam txiv phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws, kuv lub npe hu tias Yem xeem Muas, nyob ntawm lub zos Plaub tuaj. Xyoo no kuv hnub nyoog kaum tsib xyoo, tab tom kawm ntawv ntawm lub tsev ntawv โรงเรียนรวมไทยพัฒนาห้า Hnub no yog ib hnub uas kuv zoo siab heev uas tuaj เข้าร่วมประกวด Man Fashion ในงานแสดงสินค้า Hmoob Maum Huas. Hnub no yog ib hnubตื่นเต้น thiab zoo siab vim tias tsis tau เข้าร่วมประกวด li no qhov twg los li. Kuv หมายเลข kaum ob thov ua tsaug ntau.
À, จนจะยาตุเราก็เป็น
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกๆคนครับ หมายเลข สิบสาม โก้เกียรติศักดิ์สรัชนา อายุ สิบเก้า ปี มาจากบ้านศพเป็ด อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัย ราชภัฏเชียงใหม่ คณะครุศาสตร์ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาเคมี ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนและผู้เกี่ยวข้อง และขอบคุณเจ้าของงาน Man Maofua Fashion ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในปีนี้ ที่ท่านได้ให้โอกาสในการแข่งขัน ให้โอกาสดีๆกับพวกเราเยาวชนชาติพันธุ์เผ่าม้ง ได้ออกมาแสดงความกล้า ความคิดที่จะสื่อไปถึงประเพณีวัฒนธรรมของม้งเราออกสู่โลกภายนอกครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนการแข่งขันของผมครับ คุณฮัวแซ่ย่าง อยู่บ้าน สิบเก้า จังหวัดตากครับ Nhiệt thiết gì bỏ thiết yang sư lầu ninh cho cho xia lò tí thái hải ninh mông lún chán đó do hậu á vì do lú bế trồng mông nhớ rong của trồng hải ninh mông sẽ đời đời no cú tua đèn đỡ cầu bế mua lúng bê hu hay tìa cống tranh sảnh ya sở kiến đời lú giò na bế sảnh nan tua mua nú nhung cầu chua lú sồng ta chỉ no cú trên cần đỡ trong đời lú chế cần đỡ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่คณะครุศาสตร์หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาเคมีจงเชียนดาวอวนหุนอเต่าต้นชี้ในจงเนียจงสีจงคือตี้อวนในเชิงย้อเรารู้เสียงต่างเดือนนอเทียดอเราจออวนในตัวเราหรือรู้เสียงตัวกูจงเชียชาอวนหุนอกูเชิง มัวรู้ชิเหอเทียเตาอ่าเจ้ามงจงอวเตาต้นทอนในชิตือแมนเหมาฟัวแฟชั่นเตาชงออสเซียในเก่าเตาชงนอเทียวันเดินเดินนออยู่จู่ว่าเจ้าเตาตูเหมาฟัวตูเจ้าของงานเดินนอหยอกว่าเจ้าเราก็นองเตาว่าก็มัวรู้ชิเหอเทียก็เฉิงมัวรู้ชาเตี้ยว่า จงจงเดินนอเราเจ้าไปหายในมงว่าหลอนถั่วเคียซาเปเต้ลั่นลัวเก๋ใจเราเลือเหลือหายในเตาเป้า ต่อการเดินนอกูถอว่าเจ้าตู คุณหัวแซ่ย่างวันนี้ตูชังกากูต้นทอนในชิตือแมนเหมาฟัวแฟชั่นเราชงออสเซียในเก่าเราชงนอเทียต่อการนอสาหายเราหลุดเราในไฮเตียตูมงเด้อเสียงยาตัวเดปัวเสียงนานตัวว่าเทียเจเชียไฮเตียเนี่ยจงเนี่ยจงสีวันนี้เราหอรู้เสียงนานเดิน nhớ cho họ lúc sinh tài để nó là chỉ họ tua cho lử lúc sinh tua nếu chẳng tua để bảo thứ tua là thái nên lúc để chia đến chữ bát sơn gà cụ thía tua đành tới cầu bé công sinh sinh ya ô trong tàu.
Tuần từ giờ từ rau cọc lo.
Nhau rong nhà chỉ cái tên nên cha sau đời cú lúng bê huệ tia tàu xỉn sông mua níu nhông có gì sông ta nó cụ chính gần tới nhón trả วิทยาลัยเทคนิคแม่สอดสาขาอิเล็กทรอนิกส์ชั้นปีที่เป โนนัวกูยงเชียและต้นจอกูจอบพงฮิเทียกูจอมเบย และรอชิตือมันแฟชั่น กูเบอร์กับเปล่า ตาก่อนนี่ซ้อนนะคะกูรู้เบอร์เบอร์เนาะกูตัวแต่งแต่เบอร์กับเปล่าเนาะ ได้เนาะถอกันนี่ซ้อนนะคะ สวัสดีครับขอกราบเรียนคณะกรรมการแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะฮะ ผมนายสุพนัท นิธิกุล อายุ สิบแปด ปี มาจากหมู่บ้าน สี่สิบสี่ ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคแม่สอด สาขาอิเล็กทรอนิกส์ ชั้นปีที่ สาม วันนี้ผมดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานแมนแฟชั่นกับพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคน ผมในฐานะหมายเลข สิบสี่ ดีใจมาก และตื่นเต้นสุดๆ ขอให้ทุกคนอย่าลืมหมายเลขผมนะครับ สิบสี่ นะครับ ขอบคุณครับ